ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม KhunOhm อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีเล่นยังไงให้ได้ที่1นะครับ อยากได้ที่1ควรรู้4ข้อนี้เลย จะมีอะไรมั่ง ไปดูกันเลย ข้อที่1หาจุดยุทธศาสตร์ที่ดี คือเราต้องพยายามหาจุดที่ได้เปรียบในการจัดการศัตรูนะครับ เช่น เราควรจะอยู่ที่สูงๆไว้ การอยู่ในที่สูงมันจะได้เปรียบมากๆ เพราะเราจะมองเห็นศัตรูได้ทั้งตัวนะครับ แต่ศัตรูจะมองเห็นเราแค่หัว ทำให้ศัตรูยิงเราได้ยากกว่า ดูจากในคลิปจะสังเกตได้ว่าผมพยายามจะอยู่ที่สูงไว้นะครับ เพราะการอยู่ที่สูงจะทำให้เรามองเห็นวิสัยทัศน์ได้ไกลนะครับ ข้อที่2อ่านวงเป็นมีชัยไปกว่าครึ่ง การอ่านวงเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราอ่านวงเป็น เราจะสามารถคาดการณ์วงถัดไปได้ ทำให้เราสามารถไปยึดจุดยุทธศาสตร์ที่ดีก่อนใคร แล้วดักคนที่วิ่งเข้ามาในวงได้สบายๆเลยครับ การอ่านวงให้จำไว้ว่าวงมันจะบีบมาทางที่มีพื้นดินเยอะกว่า เช่น ถ้ามีแม่น้ำคั่นกลางอยู่ แล้วฝั่งเรามีพื้นดินเยอะกว่าฝั่งตรงข้าม โอกาสที่วงจะบีบมาหาฝั่งเราก็เยอะกว่าฝั่งนู้นแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนแยกให้อีกทีนะครับ ข้อที่ 3 เล่นขอบวงและพยายามเคลียร์ขอบวง แน่นอนว่าการเล่นขอบวงดีกว่าการที่คุณไปอยู่กลางวง เพราะการอยู่กลางวงมันจะทำให้คุณโดนลุมยิงได้ง่ายจากหลายๆทีมนะครับ และเราก็ต้องพยายามเคลียร์ขอบวงให้ได้มากที่สุด ถ้าเราเคลียร์ไม่หมดมันจะทำให้เราโดนตุ๋ยหลังได้ง่าย เพราะฉะนั้นอย่าขี้เกียจเคลียร์ขอบวงนะครับ ไม่งั้นคุณจะโดนตุ๋ยหลังอย่างแน่นอน ไปต่อที่ข้อสุดท้ายกันครับ ข้อที่ 4 ทีมเวิร์ก แน่นอนว่าการเล่นเป็นทีมเวิร์กเป็นอะไรที่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเล่นอยู่เมืองนี้ เพื่อนไปเล่นอีกเมืองนึง แยกกันไปแต่ละเมืองนี้ก็ไม่เอานะครับ เราต้องคอย support เพื่อนด้วย ถ้าเพื่อนเรากำลังบวกอยู่ เราก็ต้องรีบไปช่วยยิงนะครับ ถ้าเราโดนยิงเจ็บ เราปั๊มแค่ first aid พอ ไม่ต้องไปปั๊มให้เต็มหลอดนะครับ เพราะคุณจะพลาดโอกาสไปหลายวิมากในการช่วยเพื่อนยิงศัตรูนะครับ ถ้าคุณมัวแต่ปั๊มยาเพื่อนของคุณก็จะตาย โอกาสที่ทีมจะแพ้ก็มีได้สูงมากนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ trick ในการเล่นยังไงให้ได้ที่ 1 ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ4ข้อนี้ มันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆในการจะเอาชนะนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ซาโยนาระ